สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจในหัวข้อที่ว่าทำไมกองทัพอากาศอินเดียถึงสูญเสียเครื่องบินรบจำนวนมาก ทั้งที่พวกเขาใช้ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นระยะไกลในการโจมตีเป้าหมายในเขตปากีสถาน ซึ่งตามหลักแล้วนักบินไม่ควรต้องมีความเสี่ยงต่อการถูกยิงตกมากขนาดนี้ แต่การสูญเสียเครื่องบินรบจำนวนมากอาจมีหลายสาเหตุร่วมกันหลายประการ เดี๋ยวในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันว่าต้นเหตุที่แท้จริงน่าจะคืออะไรแน่ แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ 6-7 พฤษภาคม 2025 ระหว่างปฏิบัติการ Operation Sindoor ของอินเดียได้โจมตีเป้าหมายในปากีสถานจำนวน 9 จุด โดยอ้างว่าเป็นการทำลายโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายในปากีสถาน ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารได้วิเคราะห์ว่า อินเดียน่าจะใช้ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นระยะไกลแบบ Stand-off Weapon สำหรับการโจมตีเป้าหมายต่างๆ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับคำกล่าวอ้างของฝ่ายความมั่นคงระดับสูงของปากีสถาน ที่ได้กล่าวว่าพวกเขาได้ยิงเครื่องบินรบของอินเดียตกในพื้นที่ของอินเดียเอง เนื่องจากว่าอินเดียได้ใช้ขีปนาวุธโจมตีพื้นที่ของตนครับ ส่วนทางด้านปากีสถานอ้างว่าได้ยิงเครื่องบินรบของอินเดียตกจำนวน 5 ลำ ซึ่งรวมถึงเครื่องบินรบแบบดัสโซราฟาจำนวน 3 ลำ โดยใช้ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบ PL-15E ที่สามารถติดตั้งบนเครื่องบินแบบ JF-17 Block 3 และ J-10C ของกองทัพอากาศปากีสถาน รายละเอียดการปะทะ ปากีสถานระบุว่าเครื่องบินที่ถูกยิงตกประกอบด้วย เครื่องบินรบแบบดัสโซราฟาจำนวน 3 ลำ มิก 29 จำนวน 1 ลำ และซู 30 MKI อีก 1 ลำ จากรายงานมีการพบซากเครื่องบินในเขตปัญจาบของอินเดีย โดยมีชิ้นส่วนที่เชื่อว่าเป็นของเครื่องบินรบแบบดัสโซราฟา หรือมิลา 2000 เพราะจากภาพวิดีโอที่ถ่ายโดยชาวบ้านอินเดีย พบขีปนาวุธแบบไมก้าที่ติดอยู่บนไพลอนของซากเครื่องบินรบที่ตก นอกจากนี้ยังพบซากของเครื่องยนต์ที่ใช้งานกับเครื่องบินรบแบบดัสโซราฟาครับ ต่อมาเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของฝรั่งเศสได้บอกกับสำนักข่าว CNN ว่าเครื่องบินรบดัสโซราฟาของอินเดีย1ลำถูกปากีสถานยิงตก และนี่จึงนับได้ว่าเป็นเครื่องบินรบแบบดัสโซราฟาลำแรกที่สูญเสียในการสู้รบ โดยพบซากเครื่องบินที่มีหมายเลขประจำเครื่อง BS-001 ที่ตกในเมืองบาทินดาของอินเดีย หลังจากนั้นปากีสถานได้ออกมาเคลมว่า พวกเขาได้ใช้เครื่องบินรบแบบ J-10C บวกกับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกลแบบ PL-15E ของจีน ยิงโจมตีเครื่องบินรบดัสโซราฟาของอินเดียตก นอกจากนี้ยังพบชิ้นส่วนของขีปนาวุธแบบ PL-15E ตกในรัฐปัญจาบ ประเทศอินเดียอีกด้วย แอดมินคาดว่าปากีสถานน่าจะยิงมาจำนวนหลายลูกครับ ส่วนทางด้านอินเดียยังไม่ยืนยันการสูญเสียเครื่องบินรบดังกล่าว และระบุว่าภาพที่เผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์โดยมาก เป็นภาพเก่าจากปี 2021 อย่างไรก็ตามภาพที่ได้ปรากฏตามสื่อโซเชียลมีเดียก็สามารถยืนยันได้อย่างแน่นอนว่า อินเดียได้สูญเสียเครื่องบินรบแบบดัสโซราฟา หมายเลขประจำเครื่อง BS-001 แล้วอย่างแน่นอน เนื่องจากมีการยืนยันจาก CNN และภาพหลักฐานอื่นๆที่น่าเชื่อถือได้ โดยรวมแล้วหากว่าอินเดียสูญเสียเครื่องบินรบไปจำนวน 5 ลำ ภายในการรบเพียงวันเดียวจริง นี่จะถือว่าเป็นความเสียหายทางยุทธวิธีเป็นอย่างมาก เพราะว่าเครื่องบินรบที่เสียไปนั้นเป็นเครื่องบินขับไล่ชั้นแนวหน้าของประเทศ และหากว่าเครื่องบินรบแบบดัสโซราฟา ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นเครื่องบินรบในยุคที่ 4 ที่ดีที่สุดในโลก ถูกเครื่องบินรบแบบ J-10C ยิงตก สิ่งนี้จะทำให้ความน่าเชื่อถือของดัสโซราฟา นั้นสูญเสียอย่างหนักเช่นกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาพูดถึงประเด็นที่สำคัญกันเลย ในหัวข้อที่ว่าทำไมอินเดียถึงสูญเสียเครื่องบินรบเยอะมากในการรบวันแรก ทั้งที่พวกเขาน่าจะใช้ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นพิสัยไกล ในการโจมตีเป้าหมายต่างๆในปากีสถาน เพราะโดยปกติแล้วขีปนาวุธแบบ Stand-off Weapon นั้นสามารถโจมตีเป้าหมายได้จากระยะปลอดภัยจากแซมของฝ่ายตรงข้ามได้อยู่แล้ว ซึ่งเหตุผลต่างๆน่าจะมีดังนี้ครับ 1ก็คือปากีสถานมีการเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดี และคาดการเอาไว้ล่วงหน้าแล้วว่า อินเดียคงจะเลือกรูปแบบการโจมตีด้วยเครื่องบินรบเป็นหลัก ปากีสถานซึ่งมั่นใจว่าอินเดียจะโจมตีแน่ พวกเขาจึงได้จัดเตรียมระบบป้องกันภัยอากาศเอาไว้ล่วงหน้า ทั้งทางภาคพื้นดิน และอากาศยานรบนำเอาไปวางไว้ในจุดยุทธศาสตร์ต่างๆ เช่นระบบป้องกันภัยอากาศระยะไกลแบบ HQ-9P ตัวนี้ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับกองทัพปากีสถาน ซึ่งมีระยะการโจมตีเครื่องบินรบอยู่ที่ 125 กิโลเมตร และสามารถยิงโจมตีขีปนาวุธร่อนของฝ่ายตรงข้ามได้ ต่อมาก็จะมีเครื่องบินรบแบบ JF-17 Block 3 และ J-10C พร้อมด้วยขีปนาวุธแบบ PL-15E ซึ่งขีปนาวุธแบบ PL-15E นี้จะมีระยะยิงไกลกว่า Meteor เล็กน้อย ก็คือสามารถยิงได้ไกลสุดอยู่ที่ 145 กิโลเมตร และในสภาวะการรบจริง ปากีสถานก็จะใช้งานร่วมกับเรดาร์ภาคพื้นดิน และเครื่องบินควบคุม และแจ้งเตือนภัยอากาศล่วงหน้า ซึ่งมันจะทำให้ขีปนาวุธแบบ PL-15E ของปากีสถานนั้นจะกลายเป็นอาวุธที่อันตรายมากๆ ซึ่งกลยุทธ์การรบของปากีสถานก็คือยิงเร็วหนีเร็ว เมื่อเรดาร์ของพวกเขาสามารถตรวจจับเครื่องบินรบของอินเดียได้ ซึ่งในส่วนนี้เราก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าใช้เรดาร์ตัวไหนในการตรวจจับ อาจจะเป็นเรดาร์จากภาคพื้นดิน หรือว่าเรดาร์ของเครื่องบินรบเอง แต่สิ่งที่อาจจะเป็นไปได้มากที่สุด ก็คือเรดาร์ลอยฟ้าของปากีสถาน เมื่อพวกเขาได้ข้อมูลเป้าหมาย และสามารถล็อกเป้าได้แล้ว เครื่องบินรบปากีสถานจึงได้ยิงขีปนาวุธจำนวนหลายลูก และบินหนีไปในทันที ซึ่งข้อดีของขีปนาวุธสมัยใหม่ก็คือมันมี Data Link นะครับ โดยฝ่ายยิงนั้นไม่จำเป็นต้องเอาเรดาร์ของเครื่องบินรบฝ่ายตนเอง ไปทาบกับเครื่องบินเป้าหมายตลอดเวลา เมื่อพวกเขารู้ตำแหน่งเครื่องบินรบของฝ่ายตรงข้ามแบบคร่าวๆ ก็สามารถยิงขีปนาวุธออกไปได้เลย หลังจากนั้นการนำทางขีปนาวุธเข้าสู่เป้าหมาย ก็อาจจะใช้เรดาร์จากแหล่งอื่น เช่นเรดาร์จากภาคพื้นดิน หรือว่าเรดาร์ลอยฟ้า และเมื่อขีปนาวุธเดินทางเข้าใกล้เป้าหมาย ในระยะทางที่เหมาะสม พวกมันก็จะทำการเปิด seeker ของตนเอง เพื่อที่จะพุ่งเข้าชนเครื่องบินรบของฝ่ายตรงข้ามอย่างแม่นยำ และในขั้นสุดท้ายก็อย่างที่เรารู้กันครับ กลไกของขีปนาวุธจะทำงานแบบเฉียดระเบิด และฉีกอากาศยานรบของฝ่ายตรงข้ามออกเป็นชิ้นๆ ซึ่งนี่ก็คือความน่ากลัวของขีปนาวุธอากาศสู่อากาศสมัยใหม่ครับ อย่างไรก็ตามจุดนี้แอดมินก็ยังคงคาใจอยู่นะครับ เพราะว่าเครื่องบินรบแบบดัสโซราฟานั้น ก็ถือได้ว่าเป็นเครื่องบินรบที่มีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ดีที่สุดในโลกอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งมีระบบที่เรียกว่า Spectra EW Suite ถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องเครื่องบินจากภัยคุกคามทางอากาศ เช่นเรดาร์ของข้าศึก ขีปนาวุธนวิถี และระบบป้องกันภัยทางอากาศ พูดง่ายๆก็คือมันจะทำให้เครื่องบินรบฝ่ายเรานั้น ไม่ถูกตรวจจับ หรือว่าถูกโจมตีได้แบบง่ายๆครับ ส่วนในกรณีของอินเดียแอดมินก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเหตุใดพวกมันจึงแจมขีปนาวุธของจีนไม่ได้ หรือว่าจริงๆแล้วมันก็แจมได้ แต่ว่าถูกยิงหลายลูกเกินไปก็เลยแจมไม่ทัน ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ส่วนข้อ 2 นะครับ อินเดียอาจจะเป็นต้องบินเข้าใกล้เกินไป แม้ว่าพวกเขาจะใช้ขีปนาวุธระยะไกลในการโจมตีปากีสถาน แต่ว่าอินเดียอาจต้องบินเข้าไปใกล้เส้นควบคุม หรือแม้กระทั่งบินลึกเข้าไปในดินแดนของปากีสถาน เพื่อให้แน่ใจว่าเป้าหมายถูกทำลาย การบินเข้าไปใกล้พื้นที่ควบคุมของปากีสถาน สิ่งนี้เปิดโอกาสให้ถูกตอบโต้ด้วยเครื่องบินขับไล่ ที่ทำการบินลาดตระเวนอยู่แถวนั้นได้ครับ ส่วนข้อ 3 ก็คือ ปากีสถานอาจจะใช้ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ปิดบังหรือว่ารบกวนเรดาร์ของอินเดียทำให้เครื่องบินรบของอินเดียอาจจะถูกลวงให้เข้าสู่พื้นที่กับดัก 4. อินเดียประเมินศักยภาพของปากีสถานต่ำเกินไป อินเดียอาจคาดการณ์ว่าปฏิบัติการจะเสร็จสิ้นโดยไม่มีการตอบโต้อย่างรุนแรง แต่เมื่อถูกตอบโต้กลับอย่างมีประสิทธิภาพ จึงทำให้ไม่สามารถถอนตัวได้ทันเวลา อย่างไรก็ตามล่าสุดก็มีข่าวว่าอินเดียสามารถสอยเครื่องบินรบของปากีสถานได้จำนวน 3 ลำ ซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องบินรบแบบ F-16 จำนวน 1 ลำ และเครื่องบินรบแบบ JF-17 จำนวน 2 ลำ จากระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ S-400 ของอินเดียครับ ส่วนข้อ 5 ก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมที่แผนการโจมตีของอินเดียนั้นอาจรั่วไหล ปากีสถานอาจได้รับข้อมูลข่าวกรองเกี่ยวกับเส้นทางการบิน หรือว่าแผนปฏิบัติการของอินเดียล่วงหน้าก่อนก็เป็นไปได้ครับ แต่นี้ก็เป็นแต่เพียงสมมุติฐานเท่านั้น ส่วนเรื่องจริงจะเป็นอย่างไร อันนี้เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ ก่อนจากการแอดมินขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ